นี่จุดเริ่มต้นเราจะเอาเดินทางครับ เป็นคลิปพันโลรอบนี้ครับคลิปพันโลครั้งที่3แล้วนะครับ ไปกันต่อ 80 โลแรก เรื่อยๆ กำลังจะเข้าเขตจะนะ กาแฟสุดท้ายก็ต้องพึ่งกาแฟ นี่มาถึงสักทีนะครับคีรีวงศ์ บ้านที่ บรรยากาศดีในประเทศไทย บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปเดินเล่นบนสะพานลอยสักหน่อยว่ามันน่าตื่นเต้นขนาดไหนครับผมโอ้โห นี่ ลำธารก็สวยครับผม ต้องมาสักครั้งนะครับ ช่วงค่ำๆนะครับผมก็ได้มีโอกาสไปเที่ยว ตลาดแล้วก็ในเมืองนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ได้แวะ ดูกำแพงเมืองเก่านครศรีธรรมราชด้วยนะครับ บอกเลยว่าอลังการมากนะครับกำแพงใหญ่แล้วก็สูง ตอนนี้เรากำลังไปที่น้ำตก สุนันทา นี่ระวังไปเรากำลังขึ้นไปครับผม ปลาใหญ่มากครับผม ไปกันต่อไปกันต่อ เริ่มเห็นน้ำตกแล้วนะทุกคน ไปกันต่อ เริ่มเห็นแล้วทุกคน ขอบอกได้เลยว่าน้ำตกสุนันทา สวยมากจริงๆนะครับโอ้โหอัศจรรย์มาก คนมาเที่ยวก็เยอะครับผม มาเที่ยว ช่วงร้อนนะครับ ก็บรรยากาศน่าโดดเล่นน้ำมากครับผม นี่ไฮไลท์สำคัญ เที่ยวกับมอเตอร์ไซค์ครับผม นี่ ได้ขับรถเล่นนะครับ สาย ขนอมสิชลครับผมบอกเลยถนนเส้นนี้สวยงามมากครับผม
เนี่ยตอนนี้เราอยู่ ที่จุดที่คนถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปตรงนั้น
อย่าลืม กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ